สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับและคลิปนี้ครับคลิปเฉพาะกิจก็คือคลิปวิเคราะห์เลขมงคลรัฐบาลไทยเรานี่เองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะมาดูปฏิทินจีนกันก่อนนะครับว่าเขามีเลขเด็ดเลขดังอะไรอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครจะดูในส่วนอื่นๆก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของปีถูกโฉลกต่างๆนะครับหรือจะเป็นข้อความข้างล่างก็หยุดอ่านได้นะฮะแต่ส่วนที่เราจะโฟกัสมีหลักๆอยู่ประมาณ2จุดตรงนี้นะครับนั่นคือส่วนที่1คือเลขครับ นะ ขออภัยนะครับผมเป็นภูมิแพ้นะครับ ก็ เลขตอนนี้นะฮะที่มองเห็นอยู่หลักๆนะแน่นอนแหละชัดเจนสุดเลยนะครับก็จะมีเลข0เนอะ เลข4เลข2นะครับตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะแปลออกมาได้เลขอะไร นะแล้วก็ตามด้วยเลข6เนอะนะครับ มาดูกันว่าตัวผมเองจะวิเคราะห์มาได้ตรงกับปฏิทินจีนหรือเปล่านะแล้วก็เพิ่มเติมนะในส่วนของทิศมงคล นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้น่าจะ ทิศใต้นะถ้าผมจำไม่ผิดหรือเปล่า นะครับ ไม่มั่นใจไม่เอาดีกว่าผมจำไม่ได้ผมต้องไปดู ภาษาจีนอีกทีหนึ่งนะฮะเอาว่าเว้นไว้ก่อนนะครับเว้นไว้ก่อนแต่หลักๆก็เลยก็จะเป็น0 4 2 6ส่วนตรงนี้ ไม่รู้ดูเอาเองนะครับดูเอาเองนะ เอาละครับ คราวนี้มาในส่วนของวิเคราะห์เลขมงคลรัฐบาลครับผมอยากบอกก่อนนิดนึงมาดูกันก่อนนะสำหรับงวดวันที่1นะผมบอกเลยว่าก็หลุดครับหลุดก็ว่าไปตามหลุดนะครับมีเลขเดียวที่ว่าโดนเข้ามานะฮะแต่ก็ไม่มองครับเราอย่ามองว่าอย่างนี้เรียกว่าเข้านะเรียกว่าหลุดครับหลุดเต็มๆเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขออภัยด้วยนะฮะมีหลุดมีพลาดเป็นเรื่องปกตินะล่ะ อันนี้ก่อนจะเข้ามาดูครับในส่วนของวิเคราะห์ของวันที่16ธันวานี้นะครับก็อยากจะบอกฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนว่าผมไม่มีการแจกสูตรนะครับไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดทั้งสิ้นถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้หรือครั้งนี้เป็นครั้งแรกสำหรับช่องของผมนะครับฝากไว้ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและที่สำคัญครับใครมองหาลาวฮานอยนะหรือไม่อยากพลาดคลิปของผมนะฝากกดติดตามครับมันคือกำลังใจทำให้ผมผลิตคอนเทนต์ฟรีๆแบบนี้นะออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ วิเคราะห์ เลขมงคลรัฐบาลครับงวดนี้กันเลย เลข มงคลนะครับ รัฐบาลนะ ประจำงวดวันที่16ครับเดือน12 2565ครับ เหมือนเช่นอย่างเคยครับและตามด้วยเลขดับครับ นะ ผมให้เลข ทิศนะครับประมาณนี้ไว้นะครับมี0มี8มี5แล้วก็มี7ครับระวังไว้แบบนี้นะครับเลขดับครับเลขดับผมให้ดับ1กับ4นะ1กับ4ผมไม่ค่อยมองนะครับผมไม่ค่อยมองนะ ส่วนผมจะเอาเลขชุดนี้ มาประกบ กับเลขอีกชุดหนึ่งที่ผมจะให้นะครับปกติแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ สเต็ปของผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเล็งเซตนี้เป็นเซตหลักนะครับเซตนี้เป็นเซตหลักคือเซตที่ผมคิดว่ามานะส่วนใครที่ดูเป็นแนวทางแล้วไม่ถูกใจเซตนี้ของผมไม่ชอบไม่ตรงใจหรือแอบไปเห็นเลขอะไรไม่รู้ นะครับมันจะเป็นเลขรถทะเบียนหรือเลขอะไรก็ตามแต่แล้วมันมาเข้าเซตแบบนี้ จับได้ไม่ว่ากันแต่ผมไม่ได้แนะนำในส่วนผมเองนะเพราะฉะนั้นผมจะ เหมือนรีวิวว่าเข้าหรือโดนยังไงเนี่ยผมจะเน้นตรงเซตนี้ไว้ก่อนนะอ่ะ มาดูกันว่าและเซตมงคล ลองที่ผมเล็งไว้ตรงเนี้ย นะครับคือเลขอะไรนะผมมอง ตัวแรกคือตัว2ครับเพราะฉะนั้นผมให้52 72และ82ครับ ถัดต่อไปครับผมมอง3ครับ53ครับ73และ83ครับ ประกบตัวต่อไปตัวสุดท้ายครับผมให้59ครับ79ครับและ89นะครับประมาณนี้เลข3ตัวครับผมมอง560ครับและตามด้วย396ครับ นะ นี่คือวิเคราะห์ มงคล รัฐบาลนะประจำงวดวันที่16นี้นะครับสำหรับผมเอง นายพล10ล้านครับ ของช่องทุกๆวันคือโอกาสครับเพราะฉะนั้นแล้วใครดูที่คลิปมาถึงวินาทีนี้นะครับสั้นๆประมาณนี้ก็ขอให้พบความเฮงความปังนะครับเกิดขึ้นนะและถ้าเกิดใครอยากจะเข้ากลุ่มผมไม่มีปัญหาครับเข้ามาได้เลยฟรีๆนะครับผมให้อยู่ทุกวัน นะครับ คลิป ลาวหรือฮานอยก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคละประมาณนี้ครับพบเจอผมได้ตลอดและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ